ตอนนี้เรา
สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาทำรีวิวให้คุณป้าค่ะคุณป้าชื่ออะไรคะ
ยุพาพ่วงปูนค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่นาวันเปียงค่ะ
อยู่นาวันเปียง คุณป้าชื่อคุณป้ายุพาวันคุณป้าได้เจอกาแฟแม่มดกับใคร
กับพี่ไพเราะค่ะ
กับพี่ไพเราะแล้วกินมานานเท่าไหร่แล้วคะ
มันกินกินหายหายอ่ะ
หลายเดือนแล้วเนาะ
อืม
จำไม่ได้ตั้งแต่เดือนอะไรเนี่ย
อะไรถึงอ่ะ
เอาคร่าวๆก็ได้ค่ะ
3-4 เดือนแล้วมั้ง
ประมาณ4 เดือนได้ค่ะ
4 เดือนก่อนหน้านี้คุณป้ามีโรคประจำตัวอื่นไหม
มีค่ะ
มีโรคอะไรคะ
มีไขมันในเส้นเลือด แล้วก็ความดันสูง แล้วก็
ค่ะ
โรคไตค่ะ
โรคไตแล้วณตอนเนี้ยพอกินแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าดีโรคไตก็แรกมันขั้นที่สองเหลือเมื่อเช้านี้ไปฟังผลเลือดแล้ว หมอบอกว่า นั่นนิดหน่อย ไตเสื่อมนิดหน่อย
อยู่ขั้นที่2ตอนนี้ดีขึ้น
เหลือดีขึ้นเหลือค่ะเหลือเสื่อมนิดหน่อย
โอ้โหสุดยอดมากเลยนี่แค่กาแฟเนี่ย
แล้วก็ ไขมันในเส้นเลือดไม่มีค่ะ
เมื่อก่อนมีไหมคะ
เบาหวานไม่เป็นเมื่อก่อนนี้มีค่ะ
โอ้โหเห็นไหมคะสุดยอดมากคุณป้าการันตี
<chuckles>
confirm เองเลย
แล้วก็ความดันขึ้นสูงนิดหน่อยค่ะ
ความดันขึ้นสูง
ไขมันไม่มีค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่แหละเป็นบุญของเราที่ได้เจอกาแฟในรูปแบบอาหารเสริมเพื่อสุขภาพวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณป้านะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะส่งไลน์นี้ไปให้คนทั่วโลก
ค่ะ
ไปให้คนอื่นได้รู้เป็นวิทยาทานนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ